สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็นำเสนอไม้มงคลนะครับสายพันธุ์อโกลนีมา มีชื่อว่าค้ำคูณนะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาชมนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่า รับเงินรับทองครับ ชื่อดีมีมงคลมากแล้วก็ความสวยนะครับ อ่อนหวานนะครับ ออกชมพู ขาวเขียว ดูสดชื่นนะครับ สวยงามมากครับ รับเงินรับทอง ความเชื่อของคนโบราณ ปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะครับ เวลาเขาออกดอกนะครับ จะนำโชคลาภมาให้ผู้ปลูกนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้นไม้มงคลนำโชค ไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะครับ แต่ ตามหลักนะครับ ตามหลักของ การปลูกต้นไม้นะครับ จะให้ได้รับโชคนะครับ คือผู้ปลูกนะครับต้อง มีการปฏิบัติธรรมนะครับควบคู่ไปด้วยนะ จะทำให้ผู้ปลูกเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับผม สวยจริงๆครับ รับเงินรับทองชื่อดีนะครับน่าหามาปลูกครับ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ไม่งอแงนะครับผม สวยชอบมากถูกใจมากเลยต้นนี้นะครับ ผมเองก็เป็นคนเกิดวันอังคารนะ ต้นไม้นำโชค สีชมพูนะครับสีประจำวันเกิด ขอบคุณที่รับชมนะครับผม รับเงินรับทองนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ